อันเนี้ย <laughs> เป็นจอสองเว้ยทุกคน มีจอหนึ่ง จอสอง แล้วมีอะไรอีก มีโทรศัพท์ ก็จะเป็นห้องนอนของเรานะคะที่มีนาฬิกาตรงนี้ พร้อมกับมีคอม สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้วสำหรับในวันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในรายการรีวิวไปเรื่อยนะคะ แต่เป็นรีวิวไปเรื่อยฉบับ add-on นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้บุ๋มก็ได้ไปเจอสิ่งสิ่งหนึ่งมานั่นก็คือ add-on เฟอร์นิเจอร์ของ Minecraft Bedrock นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งอันนี้สามารถใช้ได้กับทั้งมือถือแล้วก็ Minecraft Windows สิบ เลยนะคะ นี่ก็เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นบ้านที่บุ๋มสร้างขึ้นมาเอง แล้วก็ทำการตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่มาจาก add-on ตัวนี้นะคะ นี่เลย ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งอาจจะไม่ค่อยชินกันสักเท่าไหร่ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยบุ๋มจะมาในแบบว่า shader สวยๆใช่ไหม แต่นี่บุ๋มแบบว่าลงไม่ได้จริงๆนะคะทุกคน <laughs> คือแบบ อาร์ ที เอ็กซ์ มัน bug อะไรก็ไม่รู้นะคะ บุ๋มก็เลยมาแบบนี้แทนนี่ สิ่งแรกที่บุ๋มชอบมากๆเลยก็คือมันมีตัวหนังสือค่ะ เดี๋ยวเราก็สามารถเขียนชื่อช่องของเราได้แบบนี้แปะที่หน้าบ้านอ่ะดูขนาดของบ้านนะคะ บุ๋มก็สร้างแบบมั่วๆไป อันนี้คิดว่าน่าจะมีครบทุกห้องนะ มาเดี๋ยวมาเริ่มจากข้างนอกกันก่อนเลยนะคะ ก็นี่เลยสิ่งที่บุ๋มทำก็คือจะเป็นที่สำหรับนั่งเล่นหมากรุกหน้าบ้านนั่นเองค่ะ ก็จะมีไฟตกแต่งแบบนี้ด้วยนะ เดี๋ยวบุ๋มจะรีวิวตอนกลางคืนอีกทีนึงว่าไฟพวกนี้มันจะสว่างแค่ไหนเนาะ แล้วก็จะมีพวกกระถางดอกไม้ต่างๆ ก็ตกแต่งไว้ที่มุมนี้ อ่ะ แล้วก็หน้าบ้านของเราก็จะมีเป็นกระถางดอกไม้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นกล้องวงจรปิดนะคะทุกคน <laughs> อยู่แบบนี้เลย ซึ่งเราก็สามารถติดเอาไว้แบบนี้ได้ แบบเก๋ๆนะคะ เดินเข้ามาในบ้านเต้นๆสิ่งที่เราจะเจอก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้บุ๋มพยายามตกแต่งให้ใช้ของแบบครบๆนะคะ เริ่มจากห้องแรกตรงนี้กันก่อนเลย ห้องที่ทุกคนเห็นตรงหน้าเนี่ย บุ๋มทำเป็นห้องที่แบบว่าเอาไว้สำหรับเล่นเอ่อเครื่องดนตรีนะคะ แล้วก็จะมีแบบเล่นเครื่องเล่นนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่เลยมีเกม มี วี อาร์ ต่างๆ สามารถเล่นที่พรมตรงนี้ได้ แล้วก็จะมีทีวีที่แบบเอาไว้เชื่อมต่อกับเกมอะไรพวกนี้ด้วยนะแล้วทีวีใน add-on ตัวนี้นะคะ ก็สามารถเปิดได้ด้วย นี่เป็นไง เฮ้ย ไม่ธรรมดา ถือว่าค่อนข้างชอบค่ะทุกคนติดใจมากอันนี้ <laughs> โอเคต่อไป อันนี้บุ๋มตั้งใจทำเป็นชั้นวางรองเท้านะคะ นี่เลยก็จะเห็นว่ามีรองเท้าหนึ่งคู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีชั้นหนังสืออ่ะฮะ แล้วก็ตรงนี้มีป๊อปคอร์นด้วยนะคะ เป็นที่กดป๊อปคอร์น มีชั้นวาง มีชั้นวางหนังสือตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซฟานั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้บุ๋มก็จะมีเป็นโซฟาแบบว่ามีหมอนพิง แล้วก็เป็นโซฟาแบบธรรมดานะคะ กับโต๊ะแบบนี้ แล้วก็มีทีวีตรงนี้สามารถนั่งดูได้ เอ้ย เห็นแล้วมันรู้สึกกระชุ่มกระชวยชอบ <laughs> อะไรที่มันมีเฟอร์นิเจอร์รู้สึกดีมากๆเลย อ่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูกันที่ห้องครัวกันหน่อย นี่เลย ห้องครัวก็จะตกแต่งประมาณนี้นะคะ โดยที่เราก็จะมีซิงค์สำหรับล้างจานตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีที่สำหรับเก็บจาน มีเครื่องปรุง มีแบบที่ใส่ของข้างบนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นที่ดูดควันอ่ะ แล้วก็มีเตาที่บุ๋มใส่เป็นกระทะไว้ ไม่รู้ว่าใส่ด้วยกันได้ไหมนะ แต่บุ๋มใส่ไปแล้ว <laughs> โอเค แล้วก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์ตรงนี้กับอาหารนิดหน่อยนะคะ นี่เลย ก็จะเป็นในโซนของห้องครัวของเรานะ แล้วต่อไปเป็นห้องน้ำค่ะทุกคนพาไปดูห้องน้ำกันนี่ ซึ่งห้องน้ำอันนี้บุ๋มก็ adapt นะคะ จากการใช้เป็นกระจกที่เป็นหน้าต่างนะคะมาทำนี่ แล้วก็ใส่เป็น shower rain ตรงนี้ นี่ก็จะดูเหมือนแบบอุ๊ยดูเป็นตู้อาบน้ำนะคะ แต่แบบทำเอง <laughs> แต่ทำเองแล้วก็จะมีอ่างอาบน้ำตรงนี้ แล้วก็จะมีที่สำหรับเก็บพวกสบู่ต่างๆนะคะ แล้วก็มีชักโครกกับกระดาษทิชชู่ด้วยอ่าประมาณนี้นะคะ ตรงนี้มีกระจกด้วยนะ ใน add-on ตรงนี้มันไม่ได้แบบใส่เป็นกระจกแบบนั้นมา ก็คือแบบก็จะเห็นเป็นแบบนี้ให้รู้ว่ามันเป็นกระจกนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องซักผ้า คือแบบชอบมาก <laughs> I love มากๆป่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะคะ ว่าจะมีอะไรอีก ซึ่งข้างบนเนี่ยบุ๋มก็ตกแต่งเป็นพวกห้องเล่นเกมแล้วก็ห้องนอนนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตรงนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบนั่งเล่นข้างบนนั่นเองนะคะ ก็จะไว้ดูหนังดูอะไรด้วยกันนั่นบนบ้านนี่เลย ก็จะมีเป็นโซฟาตรงนี้ แล้วก็จะมีเป็นโซนอ่านหนังสือ ซึ่งเราก็มีความมาซ่อนไว้ที่ตรงนี้ <laughs> เป็นเก้าอี้เล็กๆนะคะ แล้วก็จะเป็นชั้นวางหนังสือ ซึ่งตรงนี้บุ๋มเปิดโล่งขึ้นมาเลยนะ ให้มันดูแบบอุ๊ยมองออกไปเห็นวิวจะได้อ่านหนังสือได้แบบปลอดโปร่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องนี้กันต่อดีกว่า แต่แต่นี่ อันนี้เป็นห้องที่บุ๋มชอบที่สุดนะคะทุกคน เพราะว่าน้องคือห้องเล่นเกมแล้วก็ห้อง stream เกมนั่นเองค่ะ นี่เราก็มีคอมตรงนี้นะคะ ซึ่งอันนี้บุ๋มเปิดคอมไว้นี่ ก็จะเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีไมค์ด้วยนะ คือแบบความชอบก็คือเขาทำไมค์มาด้วยสำหรับนัก cast เกมโดยเฉพาะ แล้วก็มีเก้าอี้ gaming ซึ่งอันนี้ก็จะมีสีอื่นๆด้วยนะคะ ก็จะมีสีแดง สีดำ ถ้าจำไม่ผิดนะบุ๋มก็ใช้เป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็จะมีจอซึ่ง อันเนี้ย <laughs> เป็นจอสองเว้ยทุกคน มีจอหนึ่ง จอสอง แล้วมีอะไรอีก มีโทรศัพท์ <laughs> คือแบบมันจะมี add-on ตัวไหนให้โทรศัพท์มาด้วยทุกคนดูสิ อ่า แล้วบุ๋มก็แปะเป็นพวกรูปภาพ แล้วก็มีโล่ YouTube ด้วยนะคะทุกคน อันนี้เพิ่งเคยเห็นจริงๆ มีโล่ YouTube แล้วก็บุ๋มก็วางคอมไว้ตรงนี้ ดูสิ ความแบบใส่ใจรายละเอียดข้างในด้วยนิดนึงอ่ะ เฮ้ย น่ารักเวอร์ ถึงมันจะเปิดไม่ได้ก็เถอะนะ แค่นี้ก็ดีแล้ว แล้วบุ๋มก็วางเป็นกล้องไว้ตรงนี้ด้วย เผื่อแบบเอาไว้ถ่ายคลิปอะไรแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็มุมนี้ก็จะมี พี เอส ไฟว์ นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องเล่นเกม อ่า ที่แบบเขาฮิตกันใช่ไหม แล้วก็จะมีจอยตรงนี้ มี Nintendo นะคะ แล้วก็มีจอสำหรับเอาไว้นั่งเล่น พี เอส ไฟว์ ด้วย อ่า แล้วก็จะมีเป็นแอร์ นี่ ความแบบมีแอร์ด้วยทุกคนดู บุ๋มสามารถใส่แอร์ได้แล้ว เฮ้ย น่ารัก แล้วก็มีไฟด้านบนนะคะ อันนี้บุ๋มก็ใส่เป็นโคมไฟด้วย แล้วก็ใส่เป็นไฟติดเพดานด้วย อ่ะ ก็จะประมาณนี้ อุ้ย แล้วก็อันนี้ปฏิทิน สามารถเปลี่ยนวันที่ได้ด้วยนะ ฟรึบ นี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ แต่คือเปลี่ยนได้แค่สองวันนะคะทุกคน <laughs> ไม่สามารถเปลี่ยนไปมากกว่านั้นได้ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูฝั่งนี้กันค่ะ ก็คือจะเป็นห้องนอนของเรา แต่แต่เปิดเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับเตียงนอนของบุ๋มนะคะ ทุกคนเป็นเตียงนอนขนาดใหญ่ ซึ่งเหมือนบุ๋มยังตกแต่งไม่เสร็จยังไงไม่รู้แป๊บนึงนะ ขอใส่ของเพิ่มเติมนะคะ นี่เราสามารถวางผ้าห่มได้ใช่ไหม อุ้ยได้จริงด้วย เฮ้ย อ่ะใส่เป็นสีดำแล้วกันสีจะได้ตัดตัดกันนี่ ก็จะเป็นห้องนอนของเรานะคะที่มีนาฬิกาตรงนี้ พร้อมกับมีคอม ซึ่งบุ๋มเป็นคนที่ชอบแบบมีคอมในห้องนอนไง ถึงแม้ว่าเราจะมีห้องเล่นเกมอยู่แล้ว แต่นี้ก็จะเป็นห้องสำหรับเอ่อเอาไว้นั่งทำงานนะคะ ก็จะมีคอม all in one เครื่องนึง แล้วก็จะมีเหมือนเป็นแท็บเล็ตหรือว่า iPad ตรงนี้นะคะ แล้วก็วางมือถือเหมือนเดิม อันนี้ก็เปิดหน้าจอได้ ทีวีก็เปิดหน้าจอได้ แล้วก็จะมีโซฟาเล็กๆตรงนี้นะคะ เอาไว้นั่งเพื่อที่สามารถเล่นเกมกับจอนั้นก็ได้ หรือว่าดูทีวีเฉยๆก็ได้ นี่ประมาณนี้ค่ะทุกคน อ่ะบุ๋มติดแอร์ด้วยนะลืมบอก <laughs> ติดแอร์ด้วยนะ อ่ะแล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นโซนด้านนอกนิดนึง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบเอาไว้นั่งกินหมูกระทะนอกบ้านนะคะ ก็จะเป็นระเบียงนอกบ้านนั่นเอง ก็จะใส่เป็นพวกโต๊ะนะคะ แล้วก็จะมีที่สำหรับปิ้งย่างต่างๆกันเองนะคะ นี่เลย ก็ <laughs> ประมาณนี้แหละ บุ๋มก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน และที่สำคัญบุ๋มขอนำเสนอตรงนี้หน่อย เป็นแอร์แบบข้างนอกอะทุกคน เขาเรียกว่าอะไร เป็นเครื่องแอร์ด้านนอกอะเนี่ย คือแบบสมจริงมาก ชอบอะอ๋อ แล้วที่บุ๋มตกแต่งไปเนี่ย มันยังไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ ของ Add-on Furniture ตัวนี้นะคะ น้องยังมีอีกมากมายเลยค่ะทุกคน อันนี้คือบุ๋มพยายามตกแต่งเท่าที่จะทำได้แล้วนะคะ ก็จะมีอื่นๆอีกอย่างเช่น อ่ะให้ดู เลื่อนลงมาแล้วก็จะเจอกับพวกเอ่อชั้นวางใช่ไหม มีเป็นตะกร้านะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกตะกร้าช้อปปิ้ง เห็นไหมมันมีเยอะมาก มีถังขยะ มีเก้าอี้แบบโมเดิร์น ทุกคนดูมันเยอะจริงๆ มันเยอะจนแบบใส่ไม่หมดอ่ะ อ่ะให้บุ๋มลองวางเก้าอี้ เก้าอี้ออฟฟิศนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องเล่นเกมอีกแบบนึงนะคะ แล้วก็นี่อันนี้เป็นตะกร้า คือแบบมันตกแต่งได้หลายแบบอะนอกจากเอาไว้ตกแต่งบ้านแล้วเนี่ย เรายังสามารถเอาไปตกแต่งพวกร้านสะดวกซื้อต่างๆได้อีกนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูต่อว่ามีอะไรที่แบบน่าสนใจอีกอ่าที่น่าสนใจมีอันนี้ <laughs> คืออะไรไม่รู้เดี๋ยวเอามาก่อน มีเอ้ยอันนี้เอาไว้แบบนั่งรอเฮ้ยนี่บุ๋มวางไปแล้วนี่หว่า ไว้เป็นเหมือนป้ายรถเมล์ได้นะคะเออน่าสนใจไหมล่ะ แล้วก็จะมีพวกโซฟา มีกีตาร์ มีเครื่องเล่นเกม เยอะมาก คอมพิวเตอร์นี่คือไม่ได้มีแค่แบบเดียว คอมพิวเตอร์มีทั้งแบบออฟฟิศ มีทั้งแบบ gaming ทุกคนก็คิดเอาแล้วกันว่าจะตกแต่งออกมาเป็นยังไง คืออันนี้บุ๋มชอบมากนะคะ ถึงขั้นที่แบบของในคอมก็ไม่รู้ว่าน่ารักขนาดนี้หรือเปล่านะคะ ทุกคน นี่อาหารนะคะ นี่อันนี้เป็นแบบน่าจะเอาไว้พวกสบู่มั้ง ไม่แน่ใจ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเครื่องเล่นเกม something นะคะทุกคน ก็มีคอมเล็กๆแบบนี้ด้วย แถม อุ้ยอย่าเพิ่งนะ เหมือนมีสองจอ เออจริงด้วย แล้วก็เออมีแบบนี้ อ่า เฮ้ย มีแบบนี้ อันนี้เป็นแคชเชียร์ เออ นี่เห็นไหม ทำเป็นร้านสะดวกซื้อได้เลยนะเนี่ย แล้วก็มีกีตาร์ อันนี้ก็มีอีกสองสามสีเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูเก้าอี้ gaming ที่บุ๋มบอกว่ามันมีสีอื่นด้วยนะ ที่บุ๋มใช้เมื่อกี้เป็นสีฟ้าใช่ไหมล่ะ ก็จะมีสีดำ สีแดง แล้วก็สีฟ้าประมาณนี้นะคะ อ่า แถมนั่งได้จริงด้วยนะ ปึ๊บ มี เฮ้ย ดูสิ ค่อนข้างที่จะพึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง เดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ คือบุ๋มจะแบบ ถ้าจะรีวิวทั้งหมดมันก็คงจะเยอะไปเนาะ ก็ดูแบบคร่าวๆแล้วกัน มา และอย่างต่อไปที่น่าสนใจเนี่ยก็คือจะมีอันนี้ค่ะทุกคน มีเมโลเดียนนะคะ เอาไว้สำหรับเป่าๆ ถ้าใครแบบว่าเคยเห็นก็จะมีตามโรงเรียนใช่ไหม ที่เขาจะแบบให้นักเรียนเอาไปเป่าๆนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นตู้อาร์เคดค่ะ เป็นตู้เล่นเกม โอเค เปิดไม่ได้ก็เอาไว้ตั้งโชว์นะคะ แล้วจะมีเป็นพวกอุปกรณ์ออกกำลังกายด้วย <laughs> นี่มีทั้งลู่วิ่ง มีทั้งที่ปั่นจักรยานนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นที่สำหรับวางอะไรสักอย่าง อ่า เป็น อ๋อ เป็นที่วางเปียโน อันนี้มันเป็นที่วางเปียโน เราต้องเอาเปียโนออกมา แล้วก็วางไปแบบนี้นะคะ นี่เรียบร้อย แล้วก็จะมีไฟ นี่ที่บุ๋มรู้สึกว่ามันสวย แล้วก็จะมีนี่ด้วย เป็นที่สำหรับวางเป็นหูฟังนะคะ อ่า แล้วก็มีคอมแบบตู้นะคะ <laughs> แล้วก็มีดัมเบล นี่ คือแบบว่ามีหลายอย่างมาก มีทั้งในห้องน้ำ ห้องครัว ห้องนั่งเล่น รวมไปถึงพวกอุปกรณ์แบบว่าออกกำลังกาย หรือว่า outdoor ต่างๆ มีหมดเลยนะคะ สำหรับใน add-on ตัวนี้ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าใครที่กำลังมองหา add-on ที่แบบน่าเล่นเนี่ย ก็ลองเล่นตัวนี้กันได้นะคะ เดี๋ยวต่อไป บุ๋มไปบอกวิธีการตั้งค่าถ้าหากใครโหลดมาแล้วแบบมัน add-on ไม่ขึ้น ต้องทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือสร้างโลกขึ้นมาใช่ไหมคะทุกคน พอเราสร้างโลกขึ้นมาแล้วเนี่ย จะเลือกเป็นโหมดอะไรก็แล้วแต่นะคะ บุ๋มขอใช้เป็นโหมด Creative นะคะ แล้วเราก็จะไปที่ Experiment ตรงนี้นะคะ แล้วจากนั้นก็เลื่อนลงมาค่ะ ก็ให้เรามาดูกันที่ตรง Add-on นะคะ ก็ให้ทำการเปิดไปทั้งหมดเลยนะคะ เปิดไปให้หมด ปึ๊บปึ๊บแบบนี้ แล้วก็ใส่ Resource Pack ให้เรียบร้อย ซึ่ง Resource Pack ของเราเนี่ยก็คือจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ค่ะ MonoDeco Plus นะคะ กด Active ไป แล้วก็ Behavior Pack ก็เหมือนกันค่ะ ปึ๊บ กด Active ไปเรียบร้อย สองตัวนี้ Active มาแบบนี้แล้วนะคะ ก็คือได้แล้วนะ แล้วก็กดสร้างไปเลย อ่า เข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดูเลยดีกว่าว่าติดหรือเปล่านะคะ นี่เลยก็ติดนะคะ ทุกคนก็จะมีประมาณนี้ คือแบบมาครบแบบมาเยอะจัดๆนะคะ <laughs> addon ตัวนี้ตัวเดียวจบนะคะสำหรับบุ๋มก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการติดตั้งนั่นเองอ๋อแล้วก็เมื่อกี้บุ๋มลืมก่อนที่เราจะปิดคลิปนะคะ ทุกคนเรากลับไปที่ map ของเราก่อนเพราะว่าบุ๋มลืมที่จะเปิดเป็นตอนกลางคืนให้ทุกคนดูนะคะว่าไฟมันจะประมาณไหนเนาะอันนี้เป็นตอนกลางคืนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูไฟที่บุ๋มติดไว้ตามบ้านหน่อยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นไฟแบบญี่ปุ่นนะคะ เล็กๆอันนี้ก็จะให้ความสว่างประมาณนี้นะคะแล้วก็มาดูในบ้านกันนี่เป็นไฟที่บุ๋มติดไว้ด้านบนนะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีไฟไหนอีกอ่ะมีไฟตามผนังอ่านี่ก็จะเป็นไฟตามผนัง ก็ถือว่าสว่างใช้ได้เนาะต่อไปขึ้นไปดูข้างบนหน่อยดีกว่าว่าสว่างหรือเปล่าฟรึบ ขึ้นมาละไหนดูห้องนี้สิโอ้สว่างมาก <laughs> นี่เห็นไหมอันนี้บุ๋มติดไฟตรงนี้ไปแล้วก็มีข้างบนอีก สว่างกว่านี้ไม่มีอีกแหละโอเคได้อยู่นะได้อยู่ ชอบห้องนอนมากเลยอะ่ะ มันดูแบบว่าเป็นเตียงที่น่านอนมากๆ <laughs> ค่อนข้างที่จะชอบ ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับการรีวิว add-on ตัวนี้นะคะ ก็ถ้าหากใครสนใจ อยากจะได้ไปเล่นนะคะ บุ๋มก็ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ข้างล่างแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าหากใครแบบอุ๊ยพี่บุ๋มมันโหลดยังไงใช่ไหม เรากดดาวน์โหลดไปใช่ไหมคะ แล้วมันให้เราไปทำการติดตั้งเบราว์เซอร์ไปทำการทำนั่นทำนี่ทุกคนก็ไม่ต้องทำตามนะคะ ก็แค่กดเข้าไปตามลิงก์ที่มันบอกแล้วก็กดออกจากนั้นก็มันก็จะขึ้นให้เราดาวน์โหลดนั่นเองนะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้อยากให้บุ๋มมาทำคลิปแนวนี้อีกเนี่ย ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บุ๋มก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย <laughs> ลืมไปเลยว่ามันโบกมือได้นะเนี่ยเออบ๊ายบายค่ะ เย้อู้บ๊ายบาย